นิทานพื้นบ้านเรื่องจำปาสี่ต้น สมัยหนึ่งนานมาแล้วมีพระราชาพระองค์หนึ่งซึ่งตามภาษาลาวเรียกกันว่าเจ้ามหาชีวิตพระองค์ปกครองไพร่ฟ้าด้วยความร่มเย็นเป็นสุขพระองค์มีมเหสีสององค์คือมเหสีฝ่ายขวาและฝ่ายซ้าย วันหนึ่งมีพรานได้เข้ามากราบทูลว่ามีโขลงช้างป่าเข้ามาในพระราชอาณาเขตซึ่งตามปกติแล้วก็มักจะต้องเสด็จออกไปคล้องช้างด้วยพระองค์เองแต่ในระยะนั้นมเหสีฝ่ายขวากำลังจะประสูติพระองค์ทรงเป็นห่วง แต่ในที่สุดก็ทรงตัดสินใจออกจากพระนครไปคล้องช้างป่าโขลงนั้น เมื่อพระองค์เสด็จไปได้เพียงสามวันมเหสีฝ่ายขวาก็ประสูติโอรสออกมาถึงสี่องค์มเหสีฝ่ายซ้ายทราบเรื่องก็อิจฉาคิดอุบายโดยสั่งให้คนสนิทไปหาลูกสุนัขที่ออกใหม่มาสี่ตัวแล้วลอบเข้าไปสับเปลี่ยน ส่วนโอรสทั้งสี่นั้นนางให้เอาไปใส่พลอยน้ำไปเมื่อเจ้ามหาชีวิตเสด็จกลับพระนครได้ทราบเรื่องไม่ได้ทรงสอบสวนเรื่องราวทรงขับล่มเหสีฝ่ายขวาออกจากพระนครเพราะถือว่าเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง จะทำให้บ้านเมืองวุ่นวายฝ่ายโอรสทั้งสี่ได้ถูกหญิงชราชื่อแม่คำพาพบข้าวและนำกลับไปเลี้ยงด้วยความยินดีเนื่องจากนางไม่มีบุตรนางได้เลี้ยงดูโอรสทั้งสี่อย่างดีเหมือนกับบุตรของนางเอง วันหนึ่งมเหสีฝ่ายซ้ายรู้ว่าโอรสทั้งสี่นั้นยังไม่ตายจึงให้คนสนิทเอายาพิษไปให้โอรสทั้งสี่กินจนเสียชีวิตนางคำพาเสียใจมากนางได้ฝังร่างของโอรสทั้งสี่ไว้ในสวน และในไม่ช้าก็มีต้นจำปาสี่ต้นเจริญเติบโตขึ้นเหนือหลุมฝังศพทั้งสี่เมื่อมเหสีฝ่ายซ้ายทราบเรื่องต้นจำปาทั้งสี่นางได้สั่งให้ทหารไปโค่นต้นจำปานั้นลงและสั่งให้เอาไปโยนทิ้งน้ำขณะที่ต้นจำปาทั้งสี่ลอยไปตามน้ำพระภิกษุรูปหนึ่งผ่านมาพบและเห็นว่าต้นจำปายังสดอยู่จึงเก็บเอาขึ้นมาจากน้ำแต่เมื่อเด็ดดอกจำปาออกจากกิ่งแทนที่จะมีน้ำหรือยางไหลออกมากลับกลายเป็นเลือดสดสด ไหลรินออกมาจากก้านพระภิกษุองค์นั้นจึงไปหาฤาษีเล่าเรื่องให้ฟังฤาษีนั่งทางในก็รู้เรื่องราวโดยตลอดจึงทำน้ำมนต์รดต้นจำปาทั้งสี่ต้นจำปานั้นกลายเป็นชายหนุ่มรูปงามฤาษีก็สั่งสอนศิลปวิทยาการต่างๆให้ เมื่อทั้งสี่เล่าเรียนวิชาสำเร็จแล้วก็กราบลาพระฤาษีออกเดินทางไปหาพระบิดา เมื่อพระโอรสมาถึงพระนครก็ให้คนเข้าไปกราบทูลพระราชาว่าโอรสทั้งสี่ของพระองค์กลับมาแล้ว พระราชากริ้วมาก เพราะยังทรงเข้าพระทัยผิดว่ามเหสีฝ่ายขวาประสูติออกมาเป็นสุนัข จึงมีรับสั่งให้ทหารออกไปจับตัว แต่ไม่มีทหารคนไหนสู้กับโอรสทั้งสี่ได้ ทหารจึงเข้าไปกราบทูลพระราชาทำให้พระองค์ทวีความโกรธมากขึ้นจะเสด็จออกรบด้วยตัวเอง แต่เมื่อเจ้ามหาชีวิตยิงธนูลูกธนูที่ยิงไปนั้นกลับกลายเป็นขนมไปสิ้น ครั้นชายทั้งสี่ยิงธนู ลูกธนูกลับกลายเป็นดอกไม้ พระราชาเห็นดังนั้นทรงแน่พระทัยว่าชายหนุ่มทั้งสี่นั้นเป็นโอรสของพระองค์เป็นแน่ เทพยดาจึงได้ดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ประหลาดเช่นนี้ เมื่อสอบถามเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ให้คนไปรับมเหสีฝ่ายขวากลับเข้าวัง ส่วนมเหสีฝ่ายซ้ายถูกขับไล่ออกไปอยู่นอกพระนคร ตั้งแต่นั้นทั้งหมดได้อยู่ร่วมกันด้วยความสุข